สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เรายังอยู่ที่ภูมิภาคคิวชูนะครับ ก็วันนี้เรามากันที่ภูเขาไฟอาโซครับ สำหรับคนที่จะมาที่นี่ก็แนะนำให้ขับรถมานะฮะ แต่ถ้าจะนั่งรถไฟมาเนี่ยก็อาจจะหลายต่อนะครับ อย่างที่ผมมาเนี่ย นั่งชินคันเซ็นจากฟุกุโอกะนะครับ มาลงที่คุมาโมโตะนะฮะ หลังจากนั้นก็นั่งรถไฟแบบ local นะครับ มาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็มาต่อรถบัสครับสำหรับราคารถบัสนะฮะ ตอนนี้จะอยู่ที่ราคา หกร้อยห้าสิบ เยนนะครับ เขาจะมีเป็นบัตร one day pass ด้วยนะครับ ก็สามารถขึ้นและลงสถานีไหนก็ได้นะฮะ ภายในหนึ่งวันครับ หลังจากขึ้นมาด้านบนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีกระเช้าขึ้นไปที่ปากปล่องภูเขาไฟเลยนะฮะแต่หลังจากที่มีเหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุนะครับ แล้วก็เกิดความเสียหายเขาก็เลยยกเลิกไปครับ ตอนนี้เราก็เลยต้องขึ้นรถบัสแทนนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วรถด้านในครับ อาโซซันโจเทอร์มินอลนะครับ เข้าไปด้านในเลยครับ หลังจากลงมาจากรถบัสนะครับ ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยครับ บรรยากาศนี่เหมือนอยู่ต่างโลกครับ ทางเดินเขาก็ทำดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินมากันต่อครับ ที่นี่ก็จะมีหลายๆจุดให้เราเดินเที่ยวนะฮะ รวมถึงจุดถ่ายรูปด้วยครับ ก็เดินไปตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับรถบัสที่ขึ้นมานี่เขาจะมีเป็นรอบนะครับ อย่างตอนที่เราขึ้นมาเนี่ยคือรอบ สิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เขาจะให้เดินเที่ยวเล่นจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ บรรยากาศด้านบนนะเขาก็ทำเป็นบ้านคล้ายๆกับดาวอังคารนะ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูครับ อ๋อ ก็น่าจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะฮะ ด้านในไม่มีอะไรครับ มีแค่หมวกนะฮะ ก็ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ดาวอังคารดีนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนกันต่อครับ ไปที่ปากปล่องภูเขาไฟกันฮะ นี่ครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นจุดที่เขายืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ภูเขาไฟปะทุขึ้นมาครับ จนไม่สามารถขึ้นมาแถวนี้ได้นะฮะ แต่ว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ สามารถขึ้นมาได้แล้วครับ เราขึ้นมาถึงที่ปากปล่องภูเขาไฟแล้วครับ โอ้ ตรงนี้ ใหญ่มากครับ ด้านบนนี้ก็รู้สึกได้ถึงพลังความยิ่งใหญ่ของภูเขาไฟเลยครับ เสียงดังมากฮะ ส่วนทางเดินนะครับ ด้านนี้เราก็สามารถเดินไปได้อีกครับ เดี๋ยวลองมาดูด้านนี้กันบ้างครับ เดี๋ยวเดินไปด้านนี้กันต่อครับ ด้านบนก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราขึ้นไปถ่ายรูปกันครับ ส่วนวิวด้านนี้นะก็เห็นปากปล่องภูเขาไฟแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็ยิ่งใหญ่นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วครับ ก็เดี๋ยวถ่ายคู่กับวิวปากปล่องภูเขาไฟครับ เดี๋ยวเดินไปกันต่อครับ ด้านหน้านี้ก็จะหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ยังหามุมถ่ายรูปได้อีกนะฮะ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างดาวครับ เที่ยวภูเขาไฟที่ไหนก็ไม่เหมือนมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะฮะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำสถานที่ท่องเที่ยวมาค่อนข้างจะดีครับ เนี่ยทางเดินให้ดูอีกทีครับ ทำรอบเลยนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับไปที่รถบัสกันแล้วครับ รถบัสของเราก็จะรออยู่ที่ด้านหน้าเลยครับ ให้ดูตัวอย่างของฝากที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่โซนนี้ก็จะเป็นคุมะมงนะครับ ซึ่งเราก็สามารถหาซื้อได้ในคุมาโมโตะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าแถวนี้จะมีอันไหนที่เป็นเอกลักษณ์บ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้เหมือนเป็นเนื้อย่างนะฮะ ด้านนี้ครับเหมือนเป็นภูเขาไฟครับ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับชิโรอิโคบิโตะนะฮะ แต่น่าจะรสชาติต่างกันครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการมาเที่ยวกันที่ภูเขาไฟอาโซนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับเข้าไปในเมืองนะฮะ เราไปเที่ยวกันที่คุมาโมโตะกันต่อครับ โดยรวมนะสำหรับภูเขาไฟอาโซก็ถือว่าเป็นภูเขาไฟที่ห้ามพลาดนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้แล้วก็มีเวลาเนี่ย จริงๆอาจสามารถเดินได้สัก สองสาม ชั่วโมงนี้ก็ยังได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถบัสกลับเข้าไปในเมืองกันครับ เอาละตอนนี้เรากลับมาถึงสถานีคุมาโมโตะกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเราแวะหาอะไรทานกันก่อนนะฮะซึ่งที่นี่เขาก็มีเมนูขึ้นชื่อเหมือนกันนะฮะอย่างเมนูคุมาโมโตะราเมงครับ ก็เดี๋ยวหาร้านด้านหน้านี่ครับ แถวนี้ก็มีอยู่หนึ่งร้านนะครับเดี๋ยวลองไปทานกันดูครับ บรรยากาศวันนี้เงียบเหงาครับแล้วก็ฟ้าแบบนี้นะฮะยิ่งทำให้ดูเหงาขึ้นไปอีกครับ ครึ้มๆนะฮะแต่ฝนยังไม่ตกครับ จริงๆดูจากพยากรณ์อากาศเนี่ยเขาบอกว่าฝนจะตกทุกวันใช่ไหมแต่ตั้งแต่มานี่ยังไม่เจอฝนเลยนะครับ เมืองเงียบมากเลยนะครับ ก็ถือโอกาสเดินสำรวจเมืองไปด้วยเลยนะครับ ตึกก็ดูมีความทันสมัยนะครับสำหรับที่เมืองคุมาโมโตะนี่นะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นคนครับ ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องเป็นช่วงเย็นๆหรือเปล่านะฮะ ตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวนี่ก็ไม่ได้มาเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะไปดูกันที่ปราสาทคุมาโมโตะกันด้วยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวหาร้านราเมงกันก่อนนะครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงแม่น้ำซึบอยกันแล้วครับก็อยู่บริเวณแถวๆสถานีรถไฟนี่เองครับบรรยากาศดีนะครับวันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะฮะ แล้วเขาก็มีการทำทางเดินรอบๆแม่น้ำด้วยครับ มาช่วงเย็นๆนี้น่าจะบรรยากาศดีเลยครับ เดินชมเมืองกันต่อครับบรรยากาศแบบนี้นี่ผมชอบมากเลยนะฮะ คนไม่มีเลยครับ แล้วยิ่งที่ญี่ปุ่นนี่เขาทำทางเดินดีด้วยนะครับ สามารถเดินเที่ยวทั้งเมืองได้แบบสบายๆเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าปราสาทคุมาโมโตะกันแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับ ตรงนี้น่าจะเป็นร่องรอยตรงที่ ปราสาทเขาถล่มนะฮะ น่าจะเป็นตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนตัวปราสาทนะฮะอาจจะต้องเดินหลบต้นไม้มาสักนิดนึงครับมาด้านนี้ฮะ นี่ครับจะเห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นครับ ตรงโซนนี้เขาจะทำที่นั่งไว้ให้นั่งชมวิวได้ด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปนะครับก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันก่อนครับ บริเวณหน้าปราสาทคุมาโมโตะเขาก็จะมี shopping street ด้วยนะฮะ แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะเลยครับ มาเจอร้านราเมงแล้วครับชื่อร้านอากากุมิราเมงนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะฮะร้านเขาจะเล็กๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านหน้าโต๊ะเราเท่านั้นนะครับ เมนูก็จริงๆมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยนะครับ สั่งไม่ยากครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะฮะผมสั่งเป็นชาชูราเมงนะ แล้วก็มีเกี๊ยวซ่า แล้วก็อีกเมนูก็จะเป็นไก่คาราเกะครับ ราเมงที่นี่ราคาไม่แพงนะครับ อย่างคุมาโมโตะราเมงเนี่ยห้าร้อยห้าสิบเยนเองครับ ถ้าเกิดเป็นในเมืองเนี่ยเขาขายกันประมาณ แปดเก้าร้อย เยนนะฮะ แล้วก็เกี๊ยวซ่าครับ สองร้อยแปดสิบ เยนนะฮะ ชาชูเมงของเรามาแล้วครับ โอ้ชามใหญ่มากครับ ชามนี้ แปดร้อยห้าสิบ เยนนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อย บาทครับ ส่วนอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่านะครับ ราคา สองร้อยแปดสิบ เยนครับ ก็ไก่คาราเกะราคา สี่ร้อย เยนครับ มีอะไรเยอะมากเลยครับ ทานราเมงกันเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ราคาไม่แพงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงรสชาติเนี่ยผมว่าจะ อ่อนไปนิดนึงครับ รสชาติเขาไม่ค่อยจัดนะฮะ ถ้าใครมาทานแถวฮากาตะเนี่ยก็อาจจะชินกับรสชาติเข้มข้นใช่ไหมครับ แต่ที่ร้านนี้เขาก็จะอ่อนลงมานิดนึงนะฮะ สำหรับพื้นที่ของปราสาทเนี่ยเขาก็จะเปิดให้เข้าแค่บางส่วนนะครับ แล้วก็หลายๆประตูเนี่ยเขาก็จะปิดซ่อมแซมครับ อย่างประตูด้านนี้นะฮะก็จะปิดซ่อมครับ อาจจะเดินเข้ามาด้านในนะฮะโซนด้านหน้านี่เขาก็จะเป็นพวกร้านขายอาหารนะครับ ดูจากด้านล่างนี่สวยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นชั้นสองของโซนร้านอาหารครับ หลายๆคนเขาก็เริ่มกลับลงมาแล้วนะฮะ เพราะจริงๆที่นี่ก็เปิดถึงห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะห้าโมงแล้วครับ ไม่แน่ใจว่ายังเข้าได้อยู่หรือเปล่านะครับ มาซื้อตั๋วที่นี่กันก่อนครับ ซื้อตั๋วกันเรียบร้อยครับ ราคา แปดร้อย เยนนะครับ ก็มีเวลาเที่ยวอีกประมาณ สามสิบ นาทีครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนกันเลยครับ หลังจากเดินขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยครับ สวยครับ ทำทางมาดีมากเลยนะฮะ แล้วด้านข้างก็จะเป็นวิวปราสาทครับ ตรงด้านนี้ก็จะเห็นร่องรอยความเสียหายจากแผ่นดินไหวด้วยนะครับ อืม ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ทำเป็นทางเดินลอยฟ้านี่ก็ดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปสัมผัสส่วนที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ พอมองจากด้านนี้ก็จะเริ่มเห็นตัวปราสาทแล้วครับ จากตรงนี้นะฮะก็สามารถเดินไปได้อีกครับ เดินจากตรงนี้ไปแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสามครับ เอาละตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วครับ ก็มีทางเดินเข้าไปในตัวปราสาทนะครับ อันนี้เขาทำเป็นทางลอดไปใต้ปราสาทนะครับ เราลงไปด้านล่างครับ ไม้คานนี่ใหญ่มากครับ เจ้าหน้าที่เขาให้รีบเข้าไปด้านในนะฮะ ก่อนที่เขาจะปิดครับ ด้านในนี้เขามีประวัติความเป็นมาของปราสาทนะครับ เราอาจจะต้องรีบดูนิดนึงนะฮะเพราะว่าเวลานี่เหลืออีกแค่ยี่สิบนาทีครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงชั้นบนสุดกันแล้วครับ นี่ชั้นห้านะครับนี่เป็นวิวด้านนอกครับ ลองมาดูวิวด้านนี้กันบ้างครับ วิวด้านบนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราลงไปถ่ายจากด้านล่างกันดีครับขึ้นมาสูงมากครับ เราออกมาด้านนอกกันเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนนะฮะก่อนที่เราจะกลับกันครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ สำหรับที่ปราสาทคุมาโมโตะนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเมืองคุมาโมโตะเลยนะครับ อย่าให้ดูวิวอีกทีนะครับตรงนี้ไม่เห็นนะฮะ ขยับมาตรงนี้นิดนึงครับ เนี่ย ว่าที่นี่เขาทำมาดีมากนะครับที่เป็นทางเดินลอยฟ้าเข้าไปจนถึงปราสาทครับ เดี๋ยวกลับไปที่สถานีรถไฟกันครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับมาเที่ยวกันต่อครับ